สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเป็นการเดินทางไปรับคุณแม่กนกพร แล้วก็ไปรับคุณแม่ยุพิน คุณพ่อประมวล แล้วก็น้องงัดนะครับ ที่เดินทางมาจากฝั่งไทยเนาะ มาจากกองทัพอากาศนะเนาะ เพิ่นก็อยู่กองทัพอากาศเนาะ บัดนี้มื้อนี้เพิ่นจะเดินทางมาบ้านนาดีเพื่อสิมาแจกสิ่งของนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเส้นทางในการเดินทางจากบ้านนาดีไปยังท่าเรือนครพนมเป็นจั่งใด ไปติดตามรับชมเลยครับผม ไปตามรับชมครับ
เจ็บใจหลายเด้ หัวอกสิเพ ย้อนสาวสวรรค์ต้มผู้บ่าว คำม่วนมันบ่ควร อีหลีน้องนา บอกให้อ้ายท่า คำแลงมาก็บ่เห็น จั่งแม่นคักหนอเนื้อเย็น น้องสั่งเป็นสั่งเฮ็ดลงได้ ให้อ้ายท่า น้องว่าสิมาหาอ้าย น้องนางนั้นเฮ็ดลงได้ หัวใจน้องบ่ปรานี สัญญาแต่ก่อน น้องนางเจ้าลืมแล้วติ บุญบึงวะปีนี้ บ่มีคนดีเคียงกาย เสียดายเด้ เสียดายอดีตผ่านมา เคยบอกฮักกันดา ว่าจะฮักจนวันตาย แต่มาวันนี้น้องคนดี เจ้ามีคนใหม่ เจ้าถิ่มอ้ายไป เหลือไว้แต่ความหม่นหมอง สาวสวรรค์อ้ายลาก่อนเด้อเด้อน้อง ให้สุขสมปอง นวลน้องกับคนมุ่งหวัง ชาติหน้าถ้ามีน้องคนดี ขอพบอีกครั้ง ในชาตินี้อ้ายขอผิดหวัง น้องนางอ้ายลาก่อนเด้อ เสียดายเด้ เสียดายอดีตผ่านมา เคยบอกฮัก กันดา ว่าจะ ฮักจนวันตาย แต่มาวันนี้ น้องคนดีเจ้ามีคนใหม่ เจ้าทิ่มอายไป เหลือไว้ แต่ความมุ่นหมอง สาวสวรรค์ อายลาก่อนเด้อเด้อน้อง ให้สุขสมปอง นวลน้องกับคนมุ่งหวัง ศาสนาถ้ามีน้องคนดี ขอพบอีกครั้ง ในศาสตร์นี้อายขอผิดหวัง น้องนางอายลาก่อนเด้อ
หักกันมาดนบ่าวสวนมันต้นน้องมาลืมได้ คนที่หักเจ้าบาดใจนวลน้องสามวัยเปลี่ยนใจไว้ว่า หักมาหลายปี สร้างความดีกับน้องเรื่อยมา เท่าแก่มันเข้าแสงตัดหน้าเจ็บปวดอุลา น้ำตาไหลนอง คนจนมนมอง หักเฮาสองต้องมาแพ้พ่าย เศรษฐีแย่งน้องจากไปคนจนอย่างอายต้องมาเสียที เขาเงินก่อนใหญ่ ซื้อรถไถแท็กเตอร์ให้ฟรี เฮ็ดสวนมันสวยน้องหลายปีคุณค่าบ่มีเลยน้อหน้ามน เว้าเรื่องความจนดุดสวนมันต้นยังได้ดาวเพิ่น กู้เงินมาเฮ็ดสวนมันต้นก็เพื่อหน้ามนอยู่ดีกินดี เป็นเพียงอดีตคำสัญญากองปัตตภี ถ้าขายมันได้กำไรดีเดือนสี่ปีนี้สองเฮาแต่งงาน อกอายสถานเมื่อความฝันมาเพพังมัง บ่าวสวนมันหัวใจอ้างว้างเมื่อบ่มีนางเคียงข้างตากมัน พวกเท่าแก่ใหญ่ ซื้อรถไถให้พ่อน้องนาง บ่าวสวนมันต้องนอนฝันค้างพอน้องเลือกทาง เท่า แก่มันตน เว้าเรื่องความจนดุดสวนมันต้นยังได้ดาวเพิ่น กู้เงินมาเฮ็ดสวนมันต้นก็เพื่อหน้ามนอยู่ดีกินดี เป็นเพียงอดีตคำสัญญากองปัตตภี ถ้าขายมันได้กำไรดีเดือนสี่ปีนี้สองเฮาแต่งงาน อกอายสถานเมื่อความฝันมาเพพังมัง บ่าวสวนมันหัวใจอ้างว้างเมื่อบ่มีนางเคียงข้างตากมัน พวกเฒ่าแก่ใหญ่ ซื้อรถไถให้พ่อน้องนาง บ่าวสวนมันต้องนอนฝันค้าง พอน้องเลือกทาง เฒ่าแก่มันโตน
เป็นหยังคะจังฝรั่งมันโยนเด็กน้อยลงไปนี่ บูชาบ่หรือว่าจั่งใด
ตัวนี้บ่
แม่น
มันนั่นแบบว่าตอนเพิ่นเกิดศึกเกิดอันนั้นเด้ บ่ได้บูชา เกิดศึกแบบว่าฆ่านะ ฆ่าแบบอิสราเอลฆ่าอันปาเลสไตน์นะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
อ๋อ
ลูกฝรั่ง ลูกอันนี้มันฆ่าหมด ลูกอันนี้ ลูกซอด พวกต่างด้าวเนี่ยมันฆ่าทิ้งหมด อยู่นี่เป็นเมืองฝรั่งนี่เลย
แม่น แต่อยู่นี่ก็ของฝรั่งเศสเนาะ
แม่น
เว้าง่ายๆ ว่าฝรั่งเศสเข้ามาแล้วผู้ใดบ่ก้มให้เขานะ
แม่นๆ
ฆ่าแบบทั้งครอบครัวจังซี้เนาะ
ฆ่าที่เมืองสร้าง น้ำส้างมันขุดเอาเลย บักเลิกๆ มีห้องกาห้องการ น้ำเงินฝรั่งมีกู้หลัง น้ำส้าง
มีม้วนดูเขาปล่อย
มาแล้ว หนึ่ง สอง ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ถ่ายวิดีโอนำ
ถ่ายวิดีโอ
มาแล้ว วิดีโอด้วย ภาพด้วยครับ ก็ออกจากฝั่งไทยแล้ว
ข้ามเรือประเทศลาวครั้งแรกเลย ที่ไม่ได้เจอบ่าวต้อม ไม่ได้ไปเมืองลาวเนี่ย
นะ
แต่วันนี้มอง เช้านี้มองไม่เห็นภูเขาเลยอะ มันหมอกหรือมันเย็นเลย
บ้านเขาอยู่หลังหน้าภูเขา แค่ให้เจ้าเอามาใหม่ เดี๋ยวไว้ใช้
ออกฝั่งลาวแล้ว
เป็นชื่อนาง ชื่อนาง